แล้ว โอ้ย นะ แนมกล้องเลย หมาหน่อยมา มารายงานตัวอีกแล้วครับ พี่น้อง น้องเลยน้องเนยมารายงานตัวแล้วเด้อบ่านี่หวัดดีจ้าเร็ว อืมหวัดดีจ้าละนู่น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 เบิ่งเบิ่งท่านผู้ชมพุ่นเบิ่ง เอฟ ซี ล่ะนั่นเห็นบ่หวัดดีจ้าเนาะอืม หวัดดีจ้าเอ้าคือบ่เบิ่ง หวัดดีจ้าพูนทั้งพูนพูนละพูนพูน เอฟ ซี เบิ่งหนูนั่นอ่ะหวัดดีจ้าก่อน หวัดดีจ้า เอา หวัดดีจ้าไหม หวัดดีจ้า อ่ะ บ๊ายบายอ่ะโอเค คือบ่เบิ่งวะ มื้อนี้คือบ่เบิ่ง เอฟ ซี ล่ะหึพูนลาเนี่ยเบิ่ง เอฟ ซี แล้วเพิ่นเบิ่งน่ะพูนพูนเนี่ยเบิ่งพูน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  เห็นบ่นั่นเออก็เบิ่งเพิ่นติล่ะ อืม มื้อนี้เอาคลิปเดียวเนาะล่ะเนาะเอาคลิปเดียว มื้อนี้เอาคลิปเดียวว่าซั่นน้องเนยว่าพี่น้อง เออ มื้อนี้บ่มี มื้อนี้นั่งรถพี่น้อง พาน้องเนยมานั่งรถมอเตอร์ไซค์ แม่นบ่ ใส่แว่นบ่ หึใส่แว่นบ่ล่ะ ใส่แว่นบ่ หึ ใส่แว่นบ่ ฮะ ใส่แว่นบ่ ใส่แว่นตาบ่ เท่เด้เนาะใส่แว่นเนาะ เท่เด้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเอาอันแว่นแป๊บหนึ่งครับพี่น้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ
อันนี้จะเป็นด่านสิบเอ็ด ไม่โดนเส้น ไม่ตัวช่วยได้สักที ด่านที่สิบเอ็ดมันยาก
โอ้ยพี่น้องมาแล้วครับ น้องเนยมาแล้วอ้าว โอ้ยเมื่อย คนหยังมา น้ำหนักอันแท้เนาะแม่นบ่ น้ำหนักจังได มาโจมเถอะบ่เขาเอิ้นอือฮะ มื้อนี้ผมสิให้ เอฟ ซี ว่าไผสิ ไผสิรอกว่ากันพี่น้อง น้องเนยสิ น้องเนยไผสิขี้เหร่กว่ากันวันเถาะบ่แม่นรอ อ่ะอันนี้ผมก่อนเด้อพี่น้อง เนี่ย ผมก่อนเลยเป็นจังไดเนี่ย ใส่เขาละโคตรผู้ฮ้ายเลยว่าซั่น แม่นบ่ มาผู้ฮ้ายแท้ว่าติ ผู้ฮ้ายก็น้องเนยอีกบาดนี้ บาดน้องเนยใส่เป็นจังไดพี่น้อง ลองมึงดู อย่าหันติล่ะ
ยังไหว
<laughs> อย่าหันติล่ะเป็นจั่งใดล่ะ
โอ้ยน้องใส่
เป็นจั่งใด เป็น ได้บ่
เดียว
โอ้เท่ว่ะ พู้นน่ะ เท่ว่าซั่น
ต้องกระโดดไกลมากเลย
โอ้ย คือเป็นมืดๆบ่คือครึ้มบ่ติ
ต้องเกิดใหม่
อ่ะน้องเนยบ่ใส่ผมใส่เองก็ได้พอใส่เองก็ได้เนาะ มันมืดบ่ล่ะหึมันมืดบ่
ไม่ได้ครับ
อ่ะตบมือให้
ห้ามโดน
ให้ เอฟ ซี
หญ้าด้วย
เบิ่งแหน่สิตบเก่งอยู่บ่ ทุจาก่อนเนาะอ่ะทุจ้า ทุจ้าอีกอ่ะทุจ้า ทุจ้าอีกแล้วอ่ะทุจ้าบ๊ายบายบัดนี้บ๊ายบายแต่ละมื้อเราต้องมาหัดทุจ้าหัดบ๊ายบายบ๊ายบายฟังนี่อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายฟังนี่อีกตบมือแปะๆเนาะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ ตบมือสองทีหนึ่งสองตบมือสามทีหนึ่งสองสามน่ะ คนเก่งเอ้ยเฮ็ดเป็นเด้เนี่ย คนเก่งเด้เนี่ยเก่งขนาด เนี่ย กินนมแล้วแม่นบ่ แม่นบ่ กินนมแล้วบ่ เอ้าเป็นหยัง น้องเนยกินนมแล้วบ่ เอ้าเออว่าซั่น กินแล้วเออแล้วว่าซั่น หึ เออแล้วบ่ล่ะหึ
แต่ตรงนี้
หนูเออแล้วบ่ติ อืมนั่นเออ โอ้เออนี่บ่แม่นเออนำพ่อเด้อนี่เออสิงอแงแม่นบ่ล่ะหึเออสิงอแงแม่นบ่
ค่อยๆขยับ ออกไป
เออ
วิธีเหยียบหญ้าได้
อืม มื้อนี้สไตล์ใหม่ใส่แว่นเด้นี่พี่น้องเออ หึเป็นจั่งใดล่ะบัดนี้หึยืนบ่ เอออ่ะยืนอ่ะหนึ่งสองเออปึ้มบึ้มปึ้มบุ๊บเนี่ยเอายืนมาดูเนี่ย
ไม่ของหนู
เป็นจั่งใดบาดนี้เป็นจั่งใด อ่ะเป็นจั่งใด
ตาย
เบิ่ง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  เอฟ ซี แนมเบิ่งอยู่นั่น เอฟ ซี คุยกับน้องเนยอยู่นั่นแล้ว อ่า อืม เอฟ ซี มื้อนี้ดีใจตบมือแน่แล้ว มื้อนี้ดีใจ ดีใจตบมือหน่อย น้องเนยได้เงินจาก YouTube แล้ว เย้ เย้ดีใจจังเลยได้เงินจาก YouTube แล้ว อืม อืมได้เงินจาก YouTube แล้วน้องเนยทำ YouTube น้องเนยได้เงินแล้ว อืม อืมยังไม่ได้ถอนออกมาให้ เอฟ ซี ดูเลยเนาะ ใช่ไหม ต้องถอนให้ เอฟ ซี ดูก่อน ใช่ไหมใช่ไหมหืม หืมอย่าเล่นใกล้อยู่นี่มันสิถือกล้อง
ไปอ่ะ
อืมไป อืมเป็นยังไงล่ะเป็นยังไง
ตรงนี้
หือเป็นจั่งใดหิวแล้วซั่นบ่น้ำลายหยังมาหลายแท้ฮะน้ำลายหยังมาหลายอื้ออื้ออีกแล้วอ่ะใส่บ่ดูใส่บ่ดูเท่บ่ว้ายบ่ใส่
เราต้องขยับพร้อมกัน
นึกว่ามันสิใส่คันใส่นี่เท่โลดแล้วนี่หมาน้อยนี่เนาะคันใส่แล้วเท่โลดเด้นี่แม่นบ่หึมันเป็นจั่งใดล่ะหึหึเป็นจั่งใดล่ะหึหึ
อ่ะเดี๋ยวเราเอา
โอ้ยน้ำลายคือหลายแท้หึน้ำลายคือหลายแท้นี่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 
บอกไม่อยู่
เช็ดให้หมาเลยน้ำลายไหลพุ่นเอ้าหันยางดูเอ้าหันยาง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 หึเขาเฮ็ดหยังกันน่ะเขาเล่นหยังกันเขาเล่นหยังกันเบิ่งเขาเล่นหยังกัน
อย่าพึ่ง ต้องมาทีละคนอ่ะ
เบิ่งกล้องพี่ที่ล่ะเบิ่ง เอฟ ซี นี่พูดไผย่างมาพุ่น
ตรงนี้ได้
อืมนั่น
ไม่คิดว่า
นั่นไผย่างมาน่ะเฮ็ดหน้าเฮ็ดตานำนั่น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 หนูถามว่าหนูกินนมหรอบ่หึ
จบนี่คือจบ
บ่เบิ่ง เอฟ ซี เลยบ่น่ะหึเบิ่ง เอฟ ซี เลยบ่
วิธีก็ต้องพยายาม
เอาหมวกให้นำแหน่เด้อ
อ่าเรียบร้อยแล้วมันจะกระโดด
อืม เอาหมวกน้องเนยให้นำแหน่เด้อเนาะล่ะเนาะ น้องเนยอยากได้หมวกเด้เนาะนมคือเย็นๆแท้เด้นั่นล่ะเนาะเบิ่งดูเบิ่งเบิ่ง เอฟ ซี นู่นนั่นนั่นเห็นบ่เพิ่นเบิ่งหนูอยู่เด้นั่นหนูก็เบิ่งเพิ่นแหน่ติสนใจเพิ่นแหน่ติ
เอาใบไม้ก็ได้เนี่ย
เว้านำเพิ่นแหน่ติเออ
จะกระโดดเลยเหรอ
เว้านำเพิ่นแหน่
หนูว่าไม่ได้อะ
อืมนั่นเว้านำเพิ่นแหน่เออ
หาทำ
อืมเว้านำเพิ่นแหน่เออเว้านำ เอฟ ซี แหน่เร็วล่ะเร็ว
เออ
หือหือเอาแม่นหยังล่ะบัดนี้เว้านำ เอฟ ซี แหน่เร็วหือเว้าแล้วบ่มันแม่นเว้าอยู่บ่แนวนี้ครับพี่น้องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกอ่าทุกทุกคนเนาะหนูก็เริ่มงี่เง่าแล้วเด้เออหนูเริ่มงี่เง่าแล้วเด้งี่เง่าแล้วเด้งี่เง่าแล้วเด้อืมอ่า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 งี่เง่าแล้วติหิวนมบ่ล่ะหึหิวนมแล้วติอ่ะหิวนมแล้วติอ่ะหิวนมแล้วติบอก เอฟ ซี ติหิวนมน่ะหนูสิขอตัวลาไปกินนมแล้วเด้แซ่บเนาะโอ้ดูดมือแซ่บแฮงว่ะดูดมึงดูให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งดูแซ่บแฮงหลายนั่นเอ้าหันเบิ่งเพิ่นน่ะอืม
ตัวหนูอยู่ตรงนี้นะแต่หนู
เบิ่งเพิ่นแซ่บ
ต้องบินโดรนบินโดรนจับ
อืม
ตา
แซ่บบ่นั่นแนมเบิ่งเพิ่นนำคันแซ่บกินให้เพิ่นเบิ่งดูแซ่บบ่อ้าวกินเบิ่งใหม่ดู
ฉันจ้า
ฮะเบิ่งใหม่ดู ง้อคืออยากกินแท้ฮะคืออยากกินแท้นิ้วนั่นแซ่บแฮงคือบ่กินล่ะบาดนี้สิ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนี่อ่าว่ามัน
ขนาดนี้ไม่ทำโดนยักษ์
ว่ามันเป็นตามันใส่จังดะส่ำใดเนี่ยฮะเนาะอืมเออเออกินเข้าไปแซ่บหลายเนาะเอออืมแซ่บหลายเนาะแซ่บหลายหืออืมแซ่บหลายอืมอืมอืมเออแซ่บหลายกินนมบ่ล่ะหือ
ตอนนี้กำลังเล่นโดรนอยู่นะ
หือเป็นหยังเอ้าบอก เอฟ ซี มันติล่ะเป็นจั่งใดงี่เง่าคุยกับเพิ่นเลยงี่เง่ามึงดูบาดนี้เพิ่นเบิ่งหนูอยู่เดะเอออืมเบิ่งเพิ่นน่ะเพิ่นเบิ่งหนูอยู่เดะเอาจั่งใด <coughs> อืมอืมเบิ่งเพิ่นน่ะเพิ่นเบิ่งหนูอยู่เดะหนูสิเฮ็ดงี่เง่าใส่เพิ่นบ่ฮะเว้านำเพิ่นก่อนติว่าหนูหิวนมหนูสิไปกินนมแล้วเด้ก็ว่าไปติพู้นมันแซ่บแท้เนาะมื้อน่ะเนาะอืมมื้อนั้นแซ่บคักหลายดูดเข้าไปเออแซ่บแรงเนาะแซ่บอีหลีอีหลอเนาะดูดเข้าไปอืม <coughs> เบิ่งเพิ่นก่อนอืมเบิ่งเพิ่นเออดูดให้เพิ่นเบิ่งแซ่บแรงมื้อน่ะกินยัดเข้าไปเบิดห้านิ้วซะอืมอืมเออแซ่บแซ่บแรงเนาะแซ่บแรงเนาะแซ่บบ่หือแซ่บหลายเนาะอืมเป็นหยังล่ะคือบ่งี่เง่าล่ะบาดนี้พ่อให้เบิ่งใกล้ๆแล้วนี่พ่อให้ เอฟ ซี เบิ่งใกล้ๆแล้วคือบ่งี่เง่า <coughs> นั่น เป็นจั่งใด อ่า คุยกับเพิ่นเลย เป็นจั่งใดพ่ออยู่ไกลๆแล้วงี่เง่าพ่ออยู่ไกลๆบ่กล้างี่เง่าเบิ่งเบิ่งติล่ะ นั่น คันซั้นก็หวัดดีจ้าติหวัดดีจ้าก่อน หวัดดีจ้า เออ หวัดดีจ้าก่อน
ใส่กระเป๋ากระเป๋า
<laughs> เอาจั่งซั้นเลยบ่ <laughs>
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาจั่งซั้นเลยบ่ อ่าโอเคบ๊ายบายกันคันซั้นบ๊ายบายบ๊ายบายหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า โอเค
ไม่เอาแข็งเลย